ครับสวัสดีครับก็มาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้มาชมบรรยากาศอาจารย์น๊อตตี้รับลูกศิษย์นะครับใครเข้ามาก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองหมดหนี้หมดสินนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มื้อนี้ออกกำลังกายครับพี่น้อง บ่มีแว่นในมื้อนี้ครับพี่น้องอ่ะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเสียงชัดเจนอยู่เนาะรับชมจากที่ไหนกันบ้างนะครับรับชมจาก หม่องใดเนาะมื้อนี้พี่น้อง FC เพิ่นก็นั่งถ่าโดนโดนอาจารย์ก็มาซ่าซ่าครับ ไปไม่คู่เลย โอ้ หึไม่คู่บ่มี ลืมเอาไม่คู่มา เจอไม่คู่บ่มีมีสำรองบ่ นี่ ได้คือเก่า
เออหลังปู่
ฮอดฮอดแล้วล่ะไปคอหัวเพิ่นบ่ได้เด้ฮะ โอ้ฮอดหลาย สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ โอ้ FC ตัวยงเดินทางบน โอ้ยฮอดฮอดฮอด ผู้ใดถ่าโดนแน่นี่ ว่าที่ จะไปตัดผมเนี่ยบัดแรก <laughs> ว่าจิเข้ามาครับ เพิ่งเมื่อวานไม่ได้มาเนาะเมื่อวานไม่ได้มาเมื่อวานเห็นมีคน หนึ่งทักบอกว่ามาแล้วไม่เจอ เมื่อวานไม่อยู่พอดีครับ
อาจารย์อยู่ที่กัน
บอกคือได้เห็น
เอาหมูในเฟซครับเอาลง
อ๋อหมูถ่ายรูปน้ำบ่
แล้วหนูอาจารย์ในเฟซว่า
อ๋อหมู่บ้านใส่เสื้อพิไส้อ้วนมาครับ หมู่เพิ่นถ่ายรูปคู่ผมบ่
เอาหมูในเฟซครับ
อ๋อหมู่ในเพจเพิ่นเอาลงอ๋อนะครับช่วงนี้ไปไหนยากอุตส่าห์ไปย่างกับผู้สาวเมื่อวานนี่ <laughs> เอาโทรศัพท์เลย เพื่อ ขอ ออปโปนะ ในกระเป๋ากุชชี่ละ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็ ใบบุญเห็นแล้วเนาะใบบุญ
แม่มาให้กำลังใจ
อ๋อขอบคุณหลายๆครับแม่
แม่ไปบอกคนหมดบ้านเนี่ย ว่าอาจารย์ถูกจับมันต้องออก79
ออกเลขปูเลยแหละเตี้ย
ออกมาคน
จับกระเจ็ดเขาว่าปูกับเก้า
เพราะว่าอาจารย์เพิ่นนำพญานาคแล้ว
ครับ
เก้าแล้ว
คือยังว่าล่ะแม่เก้าทั้งปีละปีนี้ว่ากินยังไรดอก
อาจารย์ทำทุนเนี่ย
เออคือยังผมว่าแล้วมากะลาล่ะว่าต้องกินยังไรเก้าทั้งปี เพราะปีนี้ปีงูใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็เลขของปูก็คือเลขเก้าเป็นบ่ล่ะบริวารก็คือเจ็ด
คนมาเนี่ยเป็นยังไงอาจารย์ถูกจับอาจารย์ถูกจับมันจะข่อยมีโชคเนี่ยเจ้ามีโชค
แม่ก็คิดนำอยู่เด้อลูก แม่ก็คิดนำเนี่ยเบิ่งโอ้ยเป็นจังไดเนาะ
เชื่อแต่แม่มุเจ้าโชคของเรา
เพิ่นพาไปเที่ยวซื่อๆดอกแม่เพิ่นมาบ่ไปกรุงเทพโดน
ไปนี่อาจารย์แม่ไม่โฆษณาชื่อแม่
เรียกตนเนาะ
เขาจับไปซื่อๆว่าซั่น
ผมไปเล่นน้ำสงกรานต์เพิ่นให้น้ำมาสั่นเพิ่นเหลือตนเพราะว่า ก็คือยังว่าเนาะผมก็บอกต้องคนหลาย แล้วเขาเจ้าก็ไปร้องเรียนเจ้าตามหน้าที่เพิ่นล่ะ เพิ่นก็เลยต้องมา มาก็ดีอย่างหนึ่ง มาแล้วก็พิสูจน์กันไป ถ้าพิสูจน์ออกมาแล้วปั๊บ ผมบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง บัดนี้ไผถืกตั๋วก็แปลว่าปึกแล้วล่ะ บัดที่เนี่ยแม่นบ่ล่ะ
ก็สวดตามอาจารย์
ทุกวันเนี้ยผมมองไปแต่ถนนนะ เสียงรถตู้ปิดนี่ผมสิแล่นแล้ว มื้อนั้นกำลังสวด ผมว่าสิว่าจั่งซี้ล่ะ ขอผมอันเบิกเนตรให้เพิ่นแล้วก่อนนะ เพราะผู้ลางคนมาจากใต้ มาจากหยัง เขาเลยเคาะอยู่ ผมไปก่อน ดูแลตัวเองเด้อ ผมว่าส่ำนี้ล่ะ <laughs> นะครับ
กำลังสวดตาม
ครับ
ก็มาจากชลบุรี
วันนั้นก็กำลังสวด
เขาก็แจ้งว่าตรงนี้เขาเรียกว่าแถวห้อง
ก็ไปอยู่แต่ละผู้ลางคนก็เข้าไป
เขาเป็นหยังหรอ
ซ้ำก็มีแต่หลายคนให้กำลังใจครับ คนให้กำลังใจเขาเจ้าก็ให้หลายอยู่ ผู้ซังเฮามันก็จอบอยู่แล้วครับ จอบอยู่แล้ว แล้วก็ผมเนี่ยบ่เคยบอกว่าผมฮู้ว่าเลขออกตัวใด ผมก็บอกตลอดเนาะว่าเป็นแค่แนวทางซื้อลอตเตอรี่ ถ้าฮู้ผมก็สิซื้อเอง เอาเงินมาแจก ผมก็เว้าอยู่นะครับเนาะ
เจ้าแม่ที่อาจารย์มาถึงนะ ถึงว่าอาจารย์จะจับแล้วออกเก็บเขาก็
รถผมเนี่ยที่ผมเอาไปนำเพิ่นน่ะ 789 แม่เอ้ย เกือบแม่นตาย ขากลับ มื้อประกันตัวมาเลยจะกลับจากกรุงเทพฯมาบ้าน รถยางระเบิด อยู่โคราช ตูม ดี ไอ้คนขับ ไอ้ตุ้ย ลาวขับรถเก่ง คือยางระเบิดเนี่ย เขาห้ามเหยียบเบรก ไอ้เหยียบเบรกพลิกเลย ไอ้แม่นผมขับติ บอกไปเลยตาย ผมเหยียบแน่นอนเบรกน่ะ ลาวก็เลยปล่อยไหล มันบ่มีรถ ก็มีรถอยู่ข้างหน้านี่ เฮาอาจจะตำ มันก็ไปจอดปุ๊บ ลงรถมา 789 แม่นปู่ให้กูบ่วะ ก็บ่ซื้อเด้ บัดนี้มาฮอดเฮียเล็กอยู่โคราชเลยว่า นี่แหละ ทะเบียนนี่แหละ ทะเบียนนี่แหละ ลาวว่า ลาวก็ถืกกันแล้ว ผมมาหมาขี่รถบ่ถืกซ้ำ ผมเครื่องผมค่าคิดยากนำเจ้าของอยู่ครับ ผมก็ช่วงนี้ก็จะบ่ค่อยเห็นผมขึ้นมาไลฟ์สด บ่ค่อยเห็นผมมายืนเว้าโป๊กๆ ผมก็จะเงียบไปสักพักก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าน้อยลาวนี่บ่มีเลย ให้บ่ได้เลย ช่วงนี้ก็เอาธูปกำไปหลายๆ เลยไปจุดเอาเองก่อนนะครับ เห็นกกไม้กกไหนก็ถือแป้งไปทาเอาเองก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขูดเอาก่อน อาจารย์น็อตบ่อยู่ แม่นว่ามีอาจารย์น็อตก็มีอาจารย์อื่นคือเก่าครับ
อาจารย์เก่านี่ล่ะ แม่คิดนำเยอะ เยอะตัวศาสตร์เด้
แม่ว่าไปหลายอาจารย์เนี่ย อาจารย์แม่ออก
ผมก็เมื่อยอยู่ช่วงนี้ก็เป็นเมื่อยๆ กับเมื่อยนำหลายอย่างอยู่ เกิดเป็นผมนี่ จักเจอหยังแหน่ ก็สิมาอีก แล้วก็ในข่าวเพิ่นก็ว่าคือติดอาวุธเนาะ ผมต้องบอกจังซี่ครับ ก็คือว่าเฮาอยู่จุดนี้เฮาก็ย้านคนมา เฮาเอาไว้เพื่อป้องกันตัวเท่านั้น แล้วก็เฮาบ่ได้ไปถือย่างอยู่นำตลาด เฮาอยู่ในพื้นที่ของเฮา ตรงนี้ก็คือบ้านของผม ผมก็มีสิทธิ์ที่จะติดไว้ในที่มิดชิด ที่มิดชิด เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ ผมเห็นอันนักข่าว พี่นักข่าวเพิ่นถามนะ ว่าเป็นอาจารย์ทำไมต้องไปพก คือพอค่ำแล้วต้องเอาออกมา จักไผสิมาฆ่าเนี่ย บอกตรงๆ คืออย่างนี้ผมว่า คือเจ้าเขาเสียหลายบ่ เขาเลยแจ้งครับ สนอง <laughs> คิดแบ่งทันได้ผมอ่ะ ครับ แม่นแม่นครับ เคยเห็นบ่พระอยู่วัดบ่ได้ หลักกิโลเขายังไปทุบเลย เฮาก็ต้องระวังตัว เฮามานี่ เฮาผู้ลางคนเฮาจำได้ เฮาก็จะฮู้ ผู้ลางคนมาใหม่จัก คือยังมื้อแห่ เอาแหวนเห็นบ่ มาจับมือ แต่ว่าออกไปนำมือเพิ่น เห็นบ่ มิจฉาชีพก็หลายครับ ดึงแหวนออกไป ผมกำมัดไว้เกือบบ่ทัน เงินเสีย 40,000 มื้อนั้น ในยามผมอะ
คนหลาย
คนมันหลายครับ
มาเด้
ทำท่าหย่อนแหม ทำท่าหยอดยามแหม หยอดปั๊บ เอาใบร้อยได้ แต่ว่ากำขึ้นเป็นมือน่ะ เฮาเบิ่งอยู่แต่เฮาบ่ทันครับ มาที่จับมือนี่แหวนผมออกไป ตะเลดก็ยังสิออกมือนั่น คนดึงเอาแขนจนสิขาด
ได้คืน
คือกะกำไม่ทันแม่ แต่เงินบ่ได้ครับ มันหลายคนแม่ มันน่าเป็นแก๊งเลย
โอ้ มันเป็น
มันน่าเป็นแก๊งเลยครับ
โอ้ มี
มันเป็นแก๊งเลย
โอ้ย บ่ไปกวาด บ่ไปจุกแล้ว ชักช้าเพิ่นยกมันไว้ทั้งหัว
เป็นลมมื้อนั้น วันไหลก็คนหลายครับ หลายคนมาให้กำลังใจ แฮงกินเหล้าเข้าไปลูกศิษย์แฮงไห้นำผมได้บาดนี่ แฮงเมา โอ้ อะไรที่ละวะนี่เนาะ
เจ้าเห็นว่า เจ้าว่าเจ้าเห็นเจ้ายืนไห้อยู่ทางข้างนั้น
โอ้ เห็นอยู่ครับ โอ้ คนหลายคักเนาะ หายใจก็บ่อิ่ม แต่ว่านี่ล่ะ ก็เลยจุดธูปนำปู่ จุดได้ 625 จุดธูปนำปู่น่ะครับ มีหยังก็ลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ ลอตเตอรี่ถืกกฎหมายอย่างเดียว ไผสิซื้อหม่องใดก็แล้วแต่แล้วซั่น <laughs> แล้วก็อันใบบุญเห็นละ ใบบุญแล้วบ่ ไอ้กวง ใบบุญเฮาอยู่ไส เดี๋ยวใบบุญเฮายังไปเบิ่งอยู่หั่นเด้อ เอิ้นใบบุญเด้ ผมจะบ่มาถือโชว์เทิงไลฟ์สดคือเก่าครับ เพื่อเจ้าของนำนะครับ เพิ่นให้เฮาซาๆลง เฮาก็ซาๆลงให้เพิ่น เดี๋ยวนะผมไปถ่ายรูปเอาได้เด้อครับเด้อ ใบบุญ เขาเอิ้นใบบุญ เมื่อคืนฝัน อ๋อ เนี่ยไปว่า เอาเนี่ยฝัน ฝันเห็นชุดเจ้าหน้าที่ที่เพิ่นมา <laughs> ผมฝันฮอดเพิ่น เพิ่นมาเล่นนำมานะ เพิ่นมาขอโทษในฝันน่ะ ในฝันเพิ่นมาขอโทษเด้อ เฮ็ดตามหน้าที่ เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ ในฝันนะ แม่น เห็นเจ้าหน้าที่พี่ๆชุดนั้นเลย ในฝันเพิ่นมาขอโทษ เกี่ยวกับตำรวจครับ นะ เลขมีหยังอีกเนาะมาเลย ครับ แต่ว่าก่อนเจ้าหน้าที่เพิ่นถามว่าเพิ่นดีบ่ เพิ่นดีอยู่เด้ เพิ่นเว้านำผมทุกอย่าง แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดตามหน้าที่เพิ่นอีหลี <laughs> แล้วก็บัดที่เมือเพิ่นก็มาขอโทษผมอยู่ว่า เฮ้ย เราไม่ได้มีอะไรกันนะ พี่ก็ทำตามหน้าที่จังซี่ครับ ก็โอเคอยู่ ผมก็โอเคกับเพิ่นอยู่นะครับ ถามว่ามันเสียชื่อเสียงบ่ มันก็ มันเสีย มันอาจเป็นเรื่องดีก็ได้ อาจจะดังกว่าเก่าก็ได้ จากคนบ่ฮู้จักเลยฮู้จักหมดเลย ผมไปย่างตลาดสกลมื้อวาน บ่มีไผมาฮู้จักผมเลย เขาก็สิถามจังซี่เด้ ให้กำลังใจเด้อ ให้กำลังใจเด้อ ครับ เพิ่นก็ให้กำลังใจ ได้ขนมเต็มมืออยู่มื้อวาน แฮงออกข่าวแฮงดัง คนโทรมาทั่วประเทศ ผู้หนึ่งก็รับบ่ได้แล้วอยู่ในพุ้นเนาะ เพื่อที่ได้ประกันตัว
หลายแต่คนยังคันแขว
แม่นครับ คนก็อาจจะมั่นใจ
ลูกชายอยู่ฝรั่งเศสแล้วพวก
ใคร
ตลกหกฉาก
ตลกหกฉากเหรอ โอ้
เขายังเอามาเล่นว่าอาจารย์น๊อตตี้ไม่ได้บอกหวย ทำไมไปจับท่าน
อ๋อ
ส่งเสริมท่าน
ครับ พี่บอลเชิญยิ้มก็มา ดาราก็มาให้กำลังใจครับ ครับ หลายคนก็มาให้กำลังใจ เพิ่นโทรมาเหมือนล่ะ มาให้กำลังใจครับ เพราะว่า
นี่ตกใจเลยนี่
ผมว่าคันจะเอามอมเมาอีหลีได้หมดประเทศ ครับ ครับ
คนแถวบ้านนี่ก็เป็นไดอาจารย์น๊อตตี้สูปะนะ ก็จะว่าผู้นี้ก็มี
คนฮักก็มีแม่ คนซังก็หลาย ครับ
มันไปเห็นอาจารย์มาดูแหม
คนซังก็คือหนึ่งคนที่อิจฉาเฮา เว้าใส่เฮา
อาจารย์น๊อตตี้ไปแล้ว
แม่อยู่ว่าปีสารคาม
โอ้ อยู่ไกลเลย
เออ มา เออ ดันด้นมาต้องไปให้ได้
ก็มา
บ่ถือกับ
ครับ ศรัทธาปู่เนาะ เฮาบ่ได้มานำเลขเนาะ เฮามาไหว้ปู่ ครับ
มี